สบายดีและสวัสดีทางพ่อแม่พี่น้องฟังลาวฟังไทยเนาะมื่อนี้กับมาพบมาพ่อกคือเก่ากับช่องพื้นบ้านชาแนลเนาะมื่อนี้บอายอดเองมีเรื่องราวจะมานําเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้หับชมและไับฟังกันเนาะเป็นเรื่องราวของการใช้ชีวิตเนาะของบอายอดอยู่ในประเทศไทยก็เห็นความสามารถเนาะของคนไทยทางด้านการแบบว่านําความทันสมัย เข้ามาใช่เนาะในการ,กรเกษตรไทยนแลกการในสวนไทยเนาะในการทําสวนทาหน้าทําไรเนาะทำทุกอย่างก็จะมีความล้าสมัยเข้ามาในเสมอเนาะในประเทศไทยแบบว่าในการทําของมูนี่เนาะเช่งวายยอดแบบบาเห็นแล้วก็เออสิ่งที่บอยยอดไ่ได้เคยเห็นเนาะมันก็ยังมีเนาะมันยังมีอยู่แบบว่าในการ เอามาใช้ในประเทศไทยพี่นอะถือว่าวายอดได้เห็นแล้วก็อืตื่นเต้นน,นะพี่นอะสิ่งที่แบบว่าเอฮ้าอะบางสิ่งเนาะอย่างเช่นว่าเอาโดนเนาะหรือว่าเอาเฮลิคอปเตอร์น้อยมาพ่อนอยามาพ่นปุ๋ยในไรอ้อยไปเสีนะพี่นองหรือว่าในทุงน่งนาเนาะก็สามารถเห็ดได้ถ้าจริงว่าเฮ้ากับอกเคยคิดว่า ะเอาเฮลิคอปเตอร์เนาะแบบว่ามาพุนยาในนาเข้าไปเลยละว่าในส่วนอ้อยเนาะซึ่งะยศก็บ,บุกเคยเห็นเนาะทีแรกก็คือประเทศไทยที่แบบว่าความรวยและความสามารถของคนไทยที่แบบว่าสามารถเห็ดได้เนาะพี่น้องเนาะเห็ดได้ประมาณนี้ซึ่งว่าพยศดได้เห็นแล้วก็ออะยศก็มีความแบบว่าประทับใจเลยเขามาทำมาหากินในประเทศไทยก็บแบบว่ามีความรู้สึก ดีว่าสันจัมีความรู้สึกแบบว่าภูมิใจเนาะในการแบบได้เห็นได้หลายรูปแบบในประเทศไทยเออเพราะฉะนั้นนอะนหลายคนเพินก็แบบว่าเออทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยที่แบบว่าซื่นชมประเทศไทยแล้วก็แบบว่าอยากได้ไทยเป็นตัวอย่างเนาะหลายๆช่องที่บ่ยอดได้เห็นนั่นก็คือความภูมิใจ บางคนบด่ดไดมาซ้ำทำงานที่เมืองไทยเนาะแต่ว่าเห็นความสามารถและก็เห็นศักยภาพของคนไทยเนาะ่นก็เลยบบว่าอุบดบ่ดไดที่จะมารีวิวประเทศไทยเนาะเพราะว่าทางความสามารถเนาะและก็ด้านหัวคิดเนาะและก็ความรวยเนาะหลายคนก็หลายคนก็นกจะโปรโมทเนาะในสถานที่ท่องเที่ยวบอเนาะถนนบ่หรือแม้กระทั่งบอยอดเองกันท่านแปลว่ารีวิวหลด ที่แปลว่าล้ำสมัยล้ำหน้าล้ำสมัยของคนไทยเนาะซึ่งบอยอดเองก็เป็นคนหนึ่งที่มาขักในประเทศไทยเนาะและก็รรีวิวเนาะของที่คนไทยสร้างขึ้นเองทางด้านการเกษตรเนาะบอยอดก็เข้ามาเนาะอยู่มืงนี้บอยอดก็ได้เห็นหลายๆอย่างที่แปลว่าเออสิ่งที่บอยอดบ่เคยเห็นนอพอเข้ามาทํางานในเมืองไทย สิ่งที่เฮาเคยเห็ดอยู่แล้วแต่ว่าทางฝั่งประเทศไทยเนาะ่นก็แบบว่าออกแบบมาให้มันง่ายขึ้นอีกกับสิ่งที่แบบว่าเอาเห็ดใช้ชีวิตประจําวันเฮาอยู่แล้วนะพอเฮามาเห็ดกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนาะแล้วก็อุปกรณ์ที่ทันสมัยเข้าไปใช้พี่น้องใ้ใช้งานแบบว่าง่ายกว่าอีกเนาะง่ายกว่าแบบว่าที่เฮาเคยได้เห็ดมาว่าจริงะถือว่าบ่ยอดได้เก็บป,ประสบการณ์ อยู่ในประเทศไทยก็เก็บประสบการณ์ไ้แบบว่าถ้าเฮากลับไปบ้านเฮา,หร,า,เา,รรห,าหรือว่าเขาจะไปทํามาหากินเนาะหรือว่าเฮาจะไปทําการ,กรเกษตรอยู่บ้านเฮาก็สามารถทําได้นะเพราะว่าเฮามีประสบการณ์ทางของประเทศไทยเนาะแต่ว่าเรื่องประสบผลสําเร็จนั่นก็อีกเป็นเรื่องหนึ่งเนาะขั้นตอนแรกเลยก็ถ้าหากบว่ยอดว่าเออนําสิ่งคมหู้เหล่านี้เนาะกลับไปบ้านบายอดเองบายอดกะ จะแบบว่าเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงเนาะในการทำมาหากินแบบว่าเล็กๆ,ๆ,ๆ,ๆน้อยๆกินในครอบครัวเฮาก่อนเนาะแต่ส่วนที่แบบว่าเอออาจจะมีขายแน่หรือว่ามันจะได้หลายสัมใด็นะอนาจะว่ากเทื่อหนึ่งเนาะแต่ว่าในความหู้ที่สะสมอยู่ในประเทศไทยนี่เบ่ยอดแน่นอนว่าเบ่ยอดบบทิมแน่นอนพป่น,นองบ่ยอดบบทิมแน่นอนในการที่แบบว่าจะนำความหู้เนาะกลับไปใช้ ในชีวิตประจาวันของบายอดเองวัชศักดิ์ถือว่าบายอดเข้ามาทํางานที่เมืองไทยเนาะอมฮู้นี่แน่นอนว่าได้หลายเนาะในประเทศไทยบ่าว่าจะเป็นทางนานเกษตรพี่น้นงบ่ว่าจะถ้าคนมาทํางานในเมืองไทยนี่การในสิ่งก่อสร้างหรือว่างานก่อสร้างงานปูนงานอย่างต่างๆางเนาะก็เป็นอยู่ทางฝั่งประเทศไทยนี่หลายเอาไปเนาะคนขังทีจะหลายแปลว,ว่าเป็นงานในประเทศไทยแบบนี้นะถือว่า บยได้เห็นใน,ในเรื่องเนาะที่คนไทยมอบให้เนาะซึ่งบยศเองจะเป็นคนที่แบบว่าทำมาหากินเนาะในประเทศไทยพอเห็นสิ่งดีๆของประเทศไทยบทยศก็ทำคลิปอยู่แล้วอันนร้นจนาก็เลยนำเสนอในเรื่องราวที่แบบว่าเออคนไทยสามารถเห็นได้คนไทยแบบว่ามีความสามารถเนาะบย็จะนำเสนอ่าารจ๋ะ เือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะถ้าหากว่าทุกเรื่องทุกคลิปที่บอยอดเหตุไปว่าพิษเนาะหรือว่าบุพอใจก็ขอโทษขอไปเนาะแต่ว่าบอยอดนําเสนอวยความทีแบบว่าเป็นชาวบ้านนะเนาะหรือว่าเป็นแรงงานผู้หนึ่งหรือว่าชาวบ้านผู้หนึ่งที่แปลว่าเออชื่นชมประเทศไทยเนาะมักอักประเทศไทยบอยอดกะว้าดูความเป็นจริงเนาะถึงแม้บางคนอาจจะแปลว่าเออเอาเพราะว่าบอยอดเนาะ กาำนะนำคลิปเนาะนำคลิปแต่ละช่องแต่บอยอดก็ให้เครดิตอยู่เนาะแต่ว่าแบบว่านำะคลิปมาเล่านะแต่ว่าแต่นี้ต่อไปเนาะบอยอดก็อาจจะสอบๆลงเนาะในการทำคลิปแบบว่านะมันอาจจะแบบว่าคลิปมูมาเกินไปเนาะหลายคนก็นแบบว่าซื้นชมแลวก็บโบเห็นดีเห็นดะีเนาะมันก็แล้วแต่คนที่หมักบหมักเนาะแต่บอยอดเอามาเนาะบอยอดกัซื้นชมบอยอดกับแบบว่าโบได้แบบ อันเชบจะได้เนาะแบบวนะ่าบริษัทให้เนาะแบบว่าสื่อชมประเทศไทยนะในการคลนะิปเนาะกาหลายๆช่องทีเขามาทําลักษณะนี้วนะ่าฉันจะนับบอกว่าจากคนไทยเองคนต่างประเทศตัวโลกนะถ้าหากว่าไปเบิงนะ่งเนาะถ้าเฮาอยากแบบว่าเอออยากอยากเบิ่งหลายๆช่องวนะ่าันจะถือว่าบ่รยอดเหงก็ได้เห็นเนาะศักยภาพของคนไทยวนะ่าฉันจะในมุมมองของบ่ยอดเนาะประเทศไทยก็คือเป็นประเทศที่แบบว่ามีบุญคุณกับบ่ยอดนะ เป็นประเทศที่มีบุญคุณแล้วก็ทุกๆอย่างที่บ๊ยอดได้เห็นหูจากประเทศไทยบ๊ยอดจะนํากลับไปใช้เนาะที่บ้านเกิดบ๊ยอดแน่นอนเนาะที่แบบว่ามีเรื่องราวดีๆหลายๆอย่างที่บ๊ยอดได้ประสบการณ์จากตรงนี้วัจชนะเนาะได้ประสบการณ์จากตรงนี้สำหรับคลิปนี้เนาะบ๊ยอดก็อาจจะบ๊ได้เบาอย่างไนะรเนาะบ๊ยอดก็จะมาเล่าประมาณนี้เนาะสำหรับผู้ใดคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ สำหรับมือนี่เบอยอดเอกก็ะขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามและรับชมเนาะสำหรับมือนี่เบอยอดเอกสิคอ่าวคำว่าสบ่ายดีเมื่อสุขผู้สุกคนขอให้มีสุขภาพแข็งแรงโชคหวานล่ำรวยพไปเ้ย